เบิ่งใกล้ๆครับครับเอาท่ามากินน้ำได้พี่น้อง <laughs> ครับอืม
หอยสลี
ครับ ผู้ชายหมักหอย ผู้ชายไก่หอย
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวหอยกำลังพดพี่น้องหอมๆพี่น้องเลยแทนพี่น้องสบายดี มาพบกับข้าพเจ้าคือเก่าเนาะสองอาลั่งอินดี้เมื่อนี้มากับเบาเฮิมวัยรุ่นสร้างตัวพี่น้องสิพากันมากินอ่าหอยพี่น้องหอยที่ไปห้ามื้อนั่นแหละ อันนี้กระจามเนาะมีจามมีมีต้มในพี่น้อง
ยังงงเมา ไปเบิด
กินกับแจ่วพี่น้องนี่
น้ำจิ้มเห็ดมาเรียบร้อย
หอมไว้น้ำจิ้ม
ใส่มะนาวอยู่นะ
อืมแซ่บๆมื้อนี้พี่น้องมาเดี๋ยวว่าลายยายห่างน้ำลายแตกพี่น้องถอกใส่ไว้
บ่เบิดบ่เบิดจงไว้หน่อยหนึ่งไว้หน่อยหนึ่ง
ครับน้ำน้ำลงเมืดเลย <laughs> ตกซ้ำให้เจ้าที่เจ้าทานกินน้ำพี่น้องเอ้ยอยู่ไห่อยู่หน้ามือนี่อืมลงมือกินซับนะ
แต่มันเหมือนเนาะหือ
นี่พี่น้องอยู่ใกล้เนี่ยจังหน่อยเนาะพี่น้องนี่ต้องใบจับบ่จับ
อายเด้
อ่ะอืมครับเออมังนาวก็มีพี่น้องเออผักบางหูบางตาผักอะครับ
บ่คือแล้วล่ะ
อืม
บ่คือแล้ว
คือ
ข่าวเดียว
<laughs> มาอยู่เนาะ
ข่าวเดียวมันคือบ่จ๊ะ
มาจอบเขาเคยเห็นหอยมาสู่กินพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ครับครับ
อ่อนเนาะพอดีกินหอย นี่
<laughs> กินอ่างท่านผู้ชม ผักบัวพี่น้อง
กินความเนี่ย
ครับ
หอยสลี โอ้ยกาบมัน
กินบ่นะ
ปาไว้นี่ อ้าตัวเผ็ดขนาด
อืมต่อ เริ่มหมักถั่วอยาก
กล้องมันบาดจับบ่
ของคน
ดังทำไม
ฮะ
อืม
อืม ก็เอาบ่าวท้าวมากินแล้วได้พี่น้อง <laughs> ครับ อืม
หอยสลี
ครับ
บ่อินนี่มึงไปสวนน่ะ
ส่วนลงกลุ่มนะ
มันบ่มาบ่
แต่มันคือแบบเปิดเพลงกินเบียร์ป่ะ
อืม แม่น พอมัน
มึงกับไปเอาเหล้ามาเย็น
โอ้
เหล้าในกล่องเพื่อน
พอ
ครับพี่น้อง
รับสาย
ผ่านมากกับผากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อกดติดตามให้เนี่ย วันพี่น้อง กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ ครับ อืม อย่างคือบ่าวท้าวกินเนาะอย่างโก๊ะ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  จานลอยบ่นะ ห้องไหม มาเด้อ กินหอย ฮะ บ่ ต้มหอยต้มหอย มามามา ได้ยังนะฮะ เตรียม โอ้
ถึงบางลั่นบ่
สลันนะ โอ้ แซ่บบรรยากาศดีขนาดลมพัดวีวี ยิ้มใส่ก็จะแขวแห้งแล้ว
พี่น้องเอ้ย
ฮะ ว้ายเขาคน งามคนเห็ดเป็นเนาะงามแล้ว ฮะน้อง หญ้าคือกันแล้วนี่ก็
เอาตัวมาทอง
อืมกินของของทำอะไรของชอบ
หอยเอา
ครับ ใช้ได้เบิดไม่เหล่าพี่น้อง
เอาข้าวบ่
อืม เนาะ หอยนี่แบบหน่อยพอดีกิน บ่น้อยบ่ใหญ่
บรรยากาศน้องนั้น
อืม กินแบบ บ่เบื่อหรอก ออกหมดเนาะมันมีน้ำแก้วอันนี้เอาน้ำไม่ใส่ อ่าตัว
อ๋อตัวตอนแล้ว
แรงมันกินเบียร์บ่
ได้ ผมฮะ
อืม ดำเลย
ทำแบบที่เศร้าเนี่ย
ว่าจมว่านว่าขาย เป็นได้
เรื่องไข่ ยามันกลุ่มเนาะ
อืม อยู่บ้านนอกพี่น้องกินแต่นี่แหละ
เนาะ
กินปูกินปลากับบ่ อยาก
กินหอย
กินหอย ผู้ชายหมักหอย <laughs> ผู้ชายไก่หอย
มาเด้อมาเด้อ
เรียกหอยให้เบิ่งนะ
อืม
<laughs> เลียหอยให้เบิ่งไง
ตามัน กินหัว ต่อตามันออก
บ่เบื่อดอกตามันไข่มันบ่เบื่อ เกิดมาเพิ่งได้กินนะพี่น้องอะครับ อืม แอกเนี่ยไปตัดพื้นบ่ บ่ตอบ อ่าจ้ะ นะ อยู่ได้คือเก่าบ่พี่น้อง มื้อหน้าที่ชวนบ่าวท้าวมา จ้างบ่าวท้าวจักสิบล้านบาทนี่เราบ่มาประเทศเรา
เผ็ด
ยำหมูตัวกรุบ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  มันผสมกับบีบใส่อีกพี่น้อง
เราแน่
อืมหมดเดิมมาเลยเด้อพี่น้อง อืม
ดำ
อืม อืม ยกแก้วขึ้นมามามา ยกมือขึ้นมาขาว สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
มันดำ
มัน มันไม่อยากแจ้งอ่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน กดไลค์กดติดตามให้ด้วยพี่น้อง อืม มานี่เขาเก่าของว่า สบายดีสบายดี พบกันใหม่คลิปหน้า เอา อืม
อัดเดียว
บีบอะไรพี่น้อง